เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้กลับมาแล้วนะทุกคนหลังจากที่ติดภารกิจโอ้โหเรียกได้ว่าหนึ่งอาทิตย์เต็มๆเลยไม่ได้มาทำคลิปนะครับผมมาวันนี้กลับมาแล้วนะครับผมมาพร้อมกับการรีวิวเควินเดอะบอยร่างใหม่นะทุกคนก็เป็นร่างแจกฟรีนะครับผมของ number เจ็ดเนาะเนี่ยผมอ่ะก็คือ no เจ็ดนั่นเอง no เซเว่นนะครับผมก็มีในส่วนของ De Bruyne นะครับผมมีอ่าโรนัลโดนะครับผมแล้วก็ซอนฮึงมินเนาะนะครับผมอ่ะในส่วนของแพ็คแจกฟรีนี้เนี่ยก็สามารถ ได้แค่หนึ่งตัวนะครับผมส่วนชุดนี้เนี่ยได้ในส่วนของ The Boy มานะครับผมเดี๋ยวจะมารีวิวกันว่าจะเป็นยังไงนะนะครับร่างนี้เป็นร่างที่โหดที่สุดและในสามตัวนะนะครับเพราะว่าโรนัลโดเนี่ยจะประมาณเก้าสิบเก้านะครับแล้วก็ซอนเก้าสิบเก้าเนาะนะครับถ้าอาจจะมี สูตรอัพก็อาจจะประมาณหนึ่งร้อยนะทั้งสองตัวนะครับผมถ้ามีแบบไม่ auto เนาะนะครับผมโอเคอ่ะวันนี้เดี๋ยวมาดู The Boy กันนะครับผมว่าอัพยังไงเนาะนะครับถึงโหดถึงเก่งเนาะนะครับผมสำหรับเควิน De Bruyne ร่างใหม่นะครับผมมามากันเลยครับร่างนี้เป็นร่างแจกนะทุกคนจริงๆเนี่ยค่าพลังอย่างโหดเลยนะนะ มาครับมาดูกันว่าจะโหดสักแค่ไหนกันสำหรับ The Boy ร่างนี้นะครับผมตรงนี้ใส่ไปหกนะครับผมการจ่ายบอลใส่ไปสี่พอนะครับผมตรงนี้ใส่ไปสองเลี้ยงบอลนะครับผมอ่ะในส่วนของ speed ต้นเนี่ยใส่ไปแปดนะครับผมแล้วก็ speed ระยะยาวตรงนี้ใส่ไปสิบสองเลยนะครับผมอ่ะอย่ากดพลาดเนี่ยผมเพราะว่าตอนนี้ไม่มีรีนะครับในส่วนของรีค่าพลังเนี่ยหมดอายุไปแล้วนะผมก็รอรอบหน้านะนะครับอ่ะการอัพก็ให้อัพตามที่ตัวเองชอบนะครับผมใครชอบแบบ overall สูงๆหนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ยผมก็คือให้อัพ auto ไปนะครับส่วนใครเน้นใช้งานแล้วก็สร้างประโยชน์ให้ทีมได้จริงๆเนี่ยก็อัพแบบนี้ได้นะนะครับผมการอัพก็จะเป็นหก สี่ สองนะครับแปด สิบสองนะนะครับเดี๋ยวมาดูว่าได้ค่าพลังอะไรกันบ้างนะครับผมการอัพแบบนี้เนาะเรียกได้ว่ายิงแรงโคตรๆในผมการอัพแบบนี้นะ นี่ อันนี้จะตันอยู่ที่อ่าเก้าสิบแปดนะทุกคนอ่าชุดนี้เนี่ยใช้เป็นโค้ดตัวใหม่นะโค้ดตัวใหม่ก็ยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับผมซื้อไว้เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันนะนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวมาดูนะครับร่างนี้เป็นสไตล์ Creative Playmaker นะก็ดีทุกร่างนะผมสำหรับ The Boy ไม่ว่าจะเป็นอ่า Hole Player ก็ตามผมร่างไหนก็ดีเนี่ยเนี่ย ในส่วนของการเลี้ยงบอลก็จะประมาณนึงเนี่ยผมเอาแบบเขียวเป็นหลักนะทุกคนจ่ายบอลเอาไปถึงเก้าสิบเอ็ดเลยนะครับเก้าสิบก็ถือว่าจ่ายแม่นแล้วนะนะครับแต่ว่านี้ให้ถึงเก้าสิบเอ็ดเลยนะครับผมจบสกอร์นะครับแปดสิบเอ็ดอ่ะเรื่องอ่าจบสกอร์อาจจะลดลงมาจากร่างอื่นนะนะครับแต่ว่าลูกโค้งหรือว่าลูกลูก curve เนี่ยก็ยังอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดอยู่นะครับเรียกได้ว่าปั่นโค้งได้สบายนะครับผมอ่ะแล้วก็ speed นะครับอันนี้อาจจะลดลงมาจากแปดสิบห้านะจากร่างก่อนนะครับร่างที่แบบวิ่งเร็วๆนะครับผมอ่ะแต่ว่าร่างนี้ก็ยังเร็วอยู่นะครับแปดสิบสองนะ speed ต้นอยู่ที่อ่าแปดสิบนะครับส่วน kicking power นะทุกคนถ้าใครใช้โค้ดตัวอื่นเนี่ยผมจะได้อยู่ที่เก้าสิบเก้านะนะครับแต่ว่าถ้าใช้โค้ดคนนี้อ่าของยูเนี่ยเนี่ยจะเป็น อ่าหนึ่งร้อยเลยนะครับผมค่าค่าพลังในการยิงแถวสองหรือว่ายิงไกลๆเนี่ย อือหือเรียกได้ว่าตาข่ายอยาก อยากแทบจะแทบจะขาดอะนะในผมอ่ะในส่วนของ stamina ก็เรียกได้ว่าอืออึดชิบหายครับ อยู่ที่ เก้าสิบห้า กันเลยทีเดียว อายุเนี่ยปาไปที่ สามสิบสองแล้วนะ แต่ว่าอึดโคตรๆครับ เล่นได้ทั้งแมตช์แน่นอนกันนะแบบนี้นะ skill ที่ติดมานะครับผมมี cut มี hit and turn นะครับผมอ่า sole control เรียกได้ว่าครองบอลเหนียวแน่นอยู่แล้วนะครับผมอ่า long range curler นี่ครับผมอ่า one touch pass toe passing นี่ผม weighted pass pinpoint crossing outside cycle นะครับผม low lofted pass กัปตันทีมอ่าไปเพิ่ม fighting spirit นี่ผมแล้วก็ long range shooting นี่ครับ knuckle shot rising shot นี่ครับผมอ่า แล้วก็พวกอ่า skill Marseille turn อะไรแบบนี้นะครับผมอ่าให้มันแบบ มี skill ที่ครบเครื่องกว่านี้นะทุกคนอ่าส่วน skill เนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกใช้ได้เลยนะนะครับส่วนที่เนี่ยจะใช้ประมาณนี้หลักๆนะครับผมถ้ามีเนาะนะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะได้อะไรบ้างนะครับผม อ่า heel trick นะครับผมอ่าต่อส้นนะครับผม โอเคได้อะไรอีกอ้าวแต่ละ skill เนี่ยไม่มีประโยชน์เลย <laughs> low pass ใจแบบโอ้กัปตันทีมซ้ำนะครับผม อ่า ใส่ไปเลยครับ skill เนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะนะครับผมแต่แนะนำก็จะมีพวก ยิงแถวสองนะครับ flip flap แต่ละ skill เรียกได้ว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เลยสำหรับพี่แนวนะครับเนี่ยออกอีกแล้วไอตัวที่ไม่ชอบเนี่ยออกบ่อยๆเนี่ย เรียกได้ว่าออกยับยับเลยนะครับผมอ่าโอเค double touch เนี่ย double touch ก็ควรมีติดนะนะครับบางทีแบบเราหลบหลีกนะครับผมอ่า flip flap มาอีกแล้ว เรียกได้ว่าซ้ำจัดๆอ่ะนะครับผมอ่าโอเคครับ turn ได้มาโอเคถือว่าดีเลยนะครับผมอ่าแทน Marseille turn ได้อ่า pinpoint crossing มีแล้วนะครับผมแนะนำว่าก็เป็นแบบ long range shooting แหละจะดีมากๆเลยเนี่ยผมอ่ายิงแถวสองอะไรแบบนี้นะครับ จะช่วยได้แบบเยอะเลยนะครับ chip shot control ไม่มีประโยชน์ครับไม่ค่อยได้ชิปอยู่แล้ว squat move ออกแต่ skill แบบรั่วๆเลยครับลาโบน่าอีกแล้วมา skill สุดท้ายแล้วกันครับ อ่าเปลืองเปลืองการ์ดอัพชิปหายเลยครับ ซ้ำไปแบบกี่รอบแล้ววะเนี่ย อืม โอเค gamesmanship อ่ะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ skill นะทุกคนอ่ะใส่ไปเลยให้มันครบไปเลยแล้วกัน อืมซัมโบโลอ่ะเอาให้หมดแล้วกันเอายี่สิบใบให้นายคนเดียวครับ อืม long range shooting อ่า มีอยู่แล้วใช่ไหม long range shooting น่าจะไปใส่พวก long range curler แทนนะถ้ามีอยู่แล้วโอเค long range shooting มีอยู่แล้วนะทุกคนไปใส่ long range curler แล้วกันนะครับผมเวลาได้แบบตัดปั่นอะไรแบบนี้นะทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในส่วนของการอัพ skill นะนะครับ skill เนี่ยเพื่อนๆสามารถเติมแต่งได้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานของ De Bruyne กันนะครับผมว่าร่างนี้ควรที่จะเล่นยังไงนะครับผมแล้วก็โหดสักแค่ไหนกันนะครับสำหรับร่างใหม่ของเขาครับไปมาดูการเล่นของ De Bruyne นะผมสำหรับร่างนี้จะเด่นสักแค่ไหนกันนะครับผมอ่ะแมตช์นี้เจอกับดิวิชั่นสามโคจรกลับมาเจอกันนะทุกคนอ่ะก็ดิวิชั่นไหนก็ตึงทุกนัดนะครับผมอันนี้ในช่วงของการไต่ดิวิชั่นเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็น ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ผมอ่ะถ้าเจอกันก็คือใส่เต็มที่แน่นอนนะครับมามาที่จังหวะนี้ครับให้มาที่ De Bruyne De Bruyne ยังไงจังหวะนี้เห็นช่องนิดนึงครับลองจ่ายดูแต่ว่ายังไม่ผ่านเลยครับแล้วยังไงมาที่ De Bruyne ครั้งหนึ่ง De Bruyne ให้ออกมาที่เดวี่เดวี่คืนเลยครับแต่ว่าจังหวะนี้จ่ายไม่ดีสำหรับเดวี่ไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่ครับแล้วตามได้บอลมาได้ครับแล้ว De Bruyne จี้เข้าในมาการเลี้ยงบอลครองบอลค่อนข้างโอเคเลยนะครับแต่ว่าจังหวะนี้เนี่ย ยิงในตำแหน่งที่แบบทรงตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับการยิงก็อาจจะยิงออกมาไม่ค่อยดีครับลูกนี้แล้วจังหวะนี้แทงมาให้กับเอโต้ยังไงครับโรชิกี้แทงมาเอโต้ลูกนี้ตัดปั่นเลยครับอือหือ แล้ว De Bruyne ให้มาที่เดวี่เดวี่ยืนแล้วกดลูกนี้ยังไม่ผ่านปีเตอร์เชคครับเหนียวจัดๆเลยครับสำหรับแมตช์นี้ของ ดี สาม ครับ มากันที่มาเกเรเล่ครับ De Bruyne ยังไง De Bruyne double touch จะไปเองนะครับอือหือโดนซ้อนสองครับลูกนี้ไปไม่ได้ครับติด skill double touch มาเนี่ยถือว่ามีประโยชน์เลยครับสำหรับ De Bruyne นะทุกคนก็แนะนำว่าให้ใส่พวก long range curler เข้าไปด้วยนะทุกคนถ้าใครเปิดได้นะสำหรับ De Bruyne ร่างนี้ครับรวมไปถึงพวก skill knuckle shot นะครับหรือว่า rising shot จะทำให้ยิงแถวสองได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม แล้วจังหวะนี้ยังไงเอโตเอโตไปปั๊มคืนมาได้แล้วไม่ผ่านเดลีครับแต่ว่าจังหวะนี้ แตะได้เลยครับแล้วให้มาที่ De Bruyne ยังไงครับ De Bruyne ลูกนี้ดีดเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ผมคมเลยครับจากจังหวะนี้ครับอยู่ทุกที่ถูกเวลาครับสำหรับนักเตะตัวนี้ครับไม่ว่าจะเป็นกลาง เอ็ม เอฟ หรือว่า ซี เอ็ม เอฟ สามารถเล่นได้ทั้งหมดแบบทุกตำแหน่งเลยเนาะนะครับในแดนกลางของเขานะครับผมแล้วเป็นตัวที่แบบออกบอลทำชิ่งกับเพื่อนได้ค่อนข้างแบบ ได้ค่อนข้างดีนะทุกคน <laughs> อาจจะพูดติดขัดนิดนึงครับขออภัยแล้วจังหวะนี้ลองกดละครับไกลๆดูยังไงอือหือ ลูกนี้ก็เรียกได้ว่าค่าพลังยิงเนี่ยโอ้โหเกินร้อยแน่นอนครับ เป็นตัวที่แบบยิงแรงกว่าทุกร่างอีกนะทุกคนสำหรับร่างนี้ถ้าอัพแบบนี้นะนะครับผม ตันที่หนึ่งร้อยเลยนะครับสำหรับค่าพลังการยิงเนาะนะครับผมอ่า kicking power ของเขานะครับถ้าเพื่อนๆใช้โค้ดตัวเดียวกันนะนะครับแต่ว่าถ้าใช้โค้ดตัวอื่นก็จะอยู่ที่เก้าสิบเก้าครับ แล้วมาที่จังหวะนี้ครับโรชิกี้ยังไงโรชิกี้ออกบอลให้กับเดวี่แทงตัดลูกนี้ยังไม่ผ่านเดลิกเลยครับ ก็จบในส่วนของครึ่งแรกหรือว่าครึ่งหลังเนี่ยก็ ค่อนข้างทำได้ดีนะครับสำหรับแมตช์แรกเดี๋ยวมาดูแมตช์สองกันครับแล้วจังหวะนี้ลองกดเลยครับอือหือ ยิงแต่ละทีเนี่ยคือไม่มีเข้าซองครับคือแบบต้องอ่า ลูกเนี่ยคือต้องพุ่งออกมาแน่นอนครับรับกระชอกทุกลูกครับสำหรับ De Bruyne ยิงนะนะครับเป็นอีกตัวที่แบบยิงสะใจมากๆครับสำหรับร่างนี้ครับทุกคน ก็ขอให้ทุกคนเปิดได้แล้วกันนะครับผมอ่ะ ถ้าใครอยากดูในส่วนของคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็ซอนเนี่ยก็คอมเมนต์มาแล้วกันในหมู่ในใต้คลิปเนาะนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้อีกทีถ้ามีคนอยากดูนะแล้วจังหวะนี้ลองกดดูดีครับยิงแต่ละลูกเนี่ยคือไม่มีเซฟติดมือครับ คือกระชอกทุกลูกครับถ้าแบบ ได้มุมจริงๆเนี่ย De Bruyne กดเนี่ยคือคมๆเลยนะสำหรับร่างนี้ครับ เดี๋ยวออกมาที่ De Bruyne ครั้งหนึ่ง De Bruyne คืนมาให้กับเดวี่เดวี่แทงต่อมาที่โมดิต De Bruyne พัก De Bruyne จังหวะนี้ยังไม่ผ่านเลยครับ อ่าก็อาจจะไม่ได้มีจังหวะที่แบบเรายิงแถวสองอ่าค่อนข้างบ่อยนะทุกคนถ้าเป็นดิวิชั่นที่แบบสูงๆเนาะนะครับเพราะว่าอ่าแต่ละคนเนี่ยก็จะปิดในส่วนของแถวสองไว้นี่ผมไม่ให้มีโอกาสได้ส่องง่ายๆครับแต่ก็อาจจะมีบางจังหวะนะครับที่แบบได้มีโอกาสเข้าไปส่องแถวสองนะแล้วจังหวะนี้โยนให้ครับ ดูคลาสการจ่ายบอลครับคือแม่นมากๆครับสำหรับ De Bruyne อ่าอาจจะเก้าสิบต้นๆก็จริงครับแต่ว่าการจ่ายเนี่ยคือไว้ใจได้เลยครับครบเครื่องเรื่องการยิงการจ่ายครับสำหรับกองกลางคนนี้ครับขาดไม่ได้จริงๆครับไม่ว่าจะเป็นแมตช์ไหนการไต่ดิวิชั่นหรือว่าอีเวนต์ไหนก็ตามนะครับที่นี่ใช้ประจำเลยนะครับผมเป็นกองกลางที่ครบเครื่องมากๆนะครับถ้าเป็นร่าง Showtime ที่มาแบบ เป็นร่างใหม่เนี่ยที่น่าก็จะเปิดเอาเหมือนกันนะสำหรับ De Bruyne นะ แล้วมาที่จังหวะนี้ครับเอโต้ให้มา De Bruyne เห็นช่องนี้เดียวครับดูครับการจ่ายบอลของเขาโอ้โห เรียบร้อยเลยครับลูกนี้นาทีบาปเลยนะทุกคนเรียกได้ว่าแบบแมตช์ไหนอึดอัดเนี่ยถ้ามีช่องนิดนึงเนี่ยผมยัดให้ De Bruyne แล้วให้ De Bruyne จ่ายต่อแบบนี้เนี่ยคือมีโอกาสได้ประตูเลยเนี่ยผมง่ายๆเลย ขอแค่มีหน้าคมๆหนึ่งตัวแล้วก็มีกองกลางอีกแบบ ตัวที่แบบเด่นๆดีๆเนี่ยนะนะครับแล้วแมตช์ต่อมาครับ De Bruyne เอียงปั่นลูกนี้ก็เรียบร้อยครับเป็นตัวที่ปั่นดีนะครับผมถ้ามีโอกาสได้เอียงปั่นก็ใส่สกอร์รอได้เลยครับ เรียบร้อยเลยครับ De Bruyne ร่างนี้ไม่มีที่ติจริงๆนะครับผมอ่ะข้อเสียอาจจะมีในเรื่องของค่าความแข็งแกร่งเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะนะครับเวลาที่แบบชนหรือว่ากระแทกนะครับรวมไปถึงการจ่ายให้เขาแบบเหมือนถ่างออกเป็นปีกแบบนี้เขาอาจจะทำไม่ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่า speed ความเร็วเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงนะครับผมแล้วบางจังหวะก็อาจจะออกบอลช้าเคลื่อนตัวช้านิดนึงด้วยกับความแบบอายุเยอะแล้วอะไรแบบนี้เนี่ยผมอ่ะแล้ว De Bruyne จังหวะนี้ตัดเข้าในมาอือหือจะกดนะครับแต่ว่าก็โดนซ้อนอยู่ครับจังหวะนี้ กดได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับลูกนี้ เดี๋ยวสเตเกนครับเปิดบอลยาวๆขึ้นมา De Bruyne จิ้มมาที่เอโต้เอโต้พลิกจังหวะนี้โดนบวกสองยังไปไม่ได้แล้วครับสำหรับเอโต้ De Bruyne ครั้งหนึ่งพักเข้าในแล้วแทงต่อจังหวะนี้ยังไงโรชิกี้ยังไม่ผ่าน De Bruyne ชิ่งมาโรชิกี้มาที่เอโต้เมสซี่ชิ่งกัน ยังไงมาอือหือนิดเดียวครับ อ่าทำกันได้ดีแล้วครับแต่ว่า อ่าขาดที่แบบตอนจบสกอร์เมื่อสักครู่นะครับผมไอเดียถือว่าค่อนข้างดีแล้วครับสำหรับการทำแล้วหมุนมาจังหวะนี้โอ้โหหายเลยครับสำหรับคู่แข่งที่ตามมาประกบ De Bruyne ครับเป็นตัวที่แบบครองบอลได้ดีนะครับผมอ่าพลิกบอลครองบอลแล้วก็ทำชิ่งกับเพื่อนเนี่ยค่อนข้าง smooth แล้วก็ลื่นไหลมากๆครับสำหรับกองกลางคนนี้ครับก็ให้คะแนนไปที่เก้าเต็มสิบแล้วกันนะครับสำหรับ De Bruyne ร่างนี้นะทุกคนเป็นอีกหนึ่งร่างที่แบบโหดเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะร่างไหน De Bruyne ก็โหดทุกร่างนะครับแม้แต่ร่างของฟรีหรือว่าของแจกเนี่ยก็โกงจัดๆเลยสำหรับกองกลางตัวนี้นี่ครับอย่างจังหวะกระชากเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่เพราะว่าเขาไม่ได้มี speed อ่าอย่างกองหลังบางตัวที่แบบมีความเร็วเนาะนะครับผมอ่ะเอาประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ De Bruyne นะทุกคนก็ อ่าเรียกได้ว่าโหดจัดรัสเซียอีกหนึ่งตัวเลยครับสำหรับนักเตะตัวนี้ครับเพื่อนๆเปิดได้ก็ลองไปเล่นไปทดสอบกันดูแล้วกันนะครับเทคนิคการเล่นก็ให้เขาเล่นกลางไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการรุกการรับเพื่อนๆจับลองดูลองเล่นหลายๆตาดูนี่ผมอ่ะจะรู้ว่า De Bruyne โหดมากๆครับโอเคประมาณนี้ครับสำหรับคิว De Bruyne
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม